สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับ พบกับช่องพลายตาคำนะครับ วันนี้ อากาศร้อนนะครับ ช่วงเที่ยงอากาศร้อนนะครับ พ่อควานไปรับจ้างนะครับก็พักเที่ยงก็มา เอาน้ำให้นะครับ บ้านคุณตาก็กางสเลนให้ก่อนนะครับ กางกางสเลนให้อยู่ก่อนนะครับ ก็รอช่างนะครับรอช่างมาใส่หลังคาให้นะครับ วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ ฝนไม่ตกสี่ห้าวันแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศบ้านคุณตานะครับ นี่บ้านนะครับก็กางสเลนให้นะครับ ให้ได้อยู่ก่อนนะครับบังแดดได้ก่อน อย่างหลังคาก็ได้มาแล้วนะครับแต่ว่ายังยังรอช่างอยู่นะครับช่างเข้ามาใส่ให้นะครับ บ้านคุณตาก็ยังขาดกันศาสตร์กับค่าแรงช่างนะครับ อากาศร้อนให้กินน้ำก่อนนะครับ กินน้ำ เป็นกินน้ำสบายใจนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับวันนี้นะครับช่วงเที่ยงนะครับ กินน้ำก่อนครับ ช่างหยุด ทำงานสองสามวันแล้วนะครับ ก็ รอหว่านข้าวครับหว่านข้าวเพราะว่าช่วงนี้ ต้องหว่านนะครับต้องหว่านให้เสร็จก่อนฝนมานะครับ ถ้าฝนมาแล้วจะลำบากครับหว่านลำบากนะครับ กินน้ำเสร็จถอยเข้าร่มนะครับ เข้ามาในร่มกลางสเลนให้นะครับ กลางสเลนให้ได้หลบแดดก่อนนะครับ ก็ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับยังเหลือใส่หลังคาให้นะครับ ก็ยัง ทำกันศาสตร์ให้ข้างหนึ่งนะครับบ้านคุณตา ไม่ไม่อาบน้ำเลย เปิดน้ำใส่กระมังให้นะครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็วตักเร็วเร็ว ตักเร็ว มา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 ร้อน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  โอ้ยร้อนสุดๆเลยวันนี้นะครับ กินน้ำเสร็จถอยเข้าร่มนะครับไม่เล่นน้ำเลยนะครับ ไม่ยอมเล่นน้ำนะครับ อาจจะต้องสาดน้ำให้เปียกให้หน่อยนะครับ ไม่เล่นก็ต้องให้เล่นหน่อยเล่นให้หน่อย อ่าเนี่ย อาบให้อาบให้เองนะครับ โอ้อากาศร้อนมากนะครับวันนี้นะครับ อาบน้ำให้นะครับ ให้น้ำวันหนึ่งก็สามรอบนะครับ เช้ารอบหนึ่งแล้วนะครับอันนี้รอบเที่ยงนะครับ เดี๋ยวรอบบ่ายประมาณสี่โมงนะครับ พอควานไปรับจ้างก็เลิกงานมาประมาณสี่โมงนะครับ สี่โมง อาบให้เสร็จก็พาเดินออกกำลังกายนะครับ ช่วงนี้ก็รับจ้างหว่านข้าวนะครับ หว่านข้าวก็เขาให้เป็นค่าแรง สามร้อยนะครับเพราะว่าพ่อควานเขาไปรับจ้างทุกวันครับ บางบางวันก็หว่านหว่านได้สองเจ้าก็ได้หกร้อยนะครับ แล้วแต่นะครับ ที่นาเขาเยอะก็จะได้ได้เจ้าเดียวนะครับวันไหนหว่าน หว่านได้หลายเจ้าก็ ก็ให้เจ้าละสามร้อยเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณผู้รับชมทุกท่านนะครับที่ แวะเมตตาคุณพ่อใจบุญคุณแม่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่แวะเมตตา สมทบทุนสร้างบ้านให้คุณตาพลายตาคำนะครับ บ้านก็วันนี้กางสแลน แก้ไขปัญหาให้ก่อนนะครับ เฉพาะเพาะหน้าก่อนครับรอช่างมาใส่หลังคาให้นะครับ อพอได้หลบแดดอยู่บ้างนะครับ ขอบคุณผู้รับชมทุกท่านนะครับ พ่อควานขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ผิดพลาดยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ให้เล่นน้ำก็ไม่เล่นนะวันนี้คุณตานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ